เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนถึงกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ในโพสต์ของเรา เรามาดูกันในเชิงพฤติกรรมกันนะครับว่าสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้คนบนโลกโซเชียลมีเดียสนใจเข้ามามีส่วนร่วมในโพสต์ของแต่ละเพจแต่ละคอนเทนต์เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ผมอั้ม ศุภกร และนี่คือ Media Sprint แชร์ความรู้โซเชียลมีเดียที่ควรนำมาใช้ในธุรกิจของคุณ เพราะการมีส่วนร่วมของคนบนโลกโซเชียลมีเดียครับสามารถอธิบายได้ด้วยหลักจิตวิทยา ซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งที่ชาวครีเอเตอร์นักการตลาดรวมถึง social media manager ควรจะรู้ครับเพราะเมื่อเราเข้าใจถึงสาเหตุของการเกิดพฤติกรรมเหล่านี้แล้ว เราจะสามารถสร้างกลยุทธ์ในการบริหารครับสื่อโซเชียลมีเดียเพื่อโน้มน้าวให้กลุ่มเป้าหมายเกิดพฤติกรรมที่เราต้องการมากขึ้น จับต้องได้ง่ายมากขึ้นครับ และเกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเลย วันนี้ Media Sprint ครับเลยอยากจะมาสรุปนะครับ 3 พฤติกรรมหลักของคนบนโลกโซเชียลมีเดียตามหลักจิตวิทยาด้วยครับ ว่าทำไมคนถึงกดไลค์กดแชร์คอนเทนต์ที่แต่ละเพจเนี่ยผลิตออกมา เราไปดูและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันในคลิปนี้กันนะครับ ขอเริ่มต้นจากการวิจัยที่เป็น ข้อมูลอ้างอิง support ที่ดีที่สุดในเนื้อหาในวันนี้นะครับ ผมคิดว่าการวิจัยที่น่าจะมีประโยชน์อย่างมากในการบอกว่าทำไมคนถึงชอบกดไลค์กดแชร์ รวมถึงตามหลักจิตวิทยาแล้วเนี่ยทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เป็น social media effect เกิดขึ้นได้ครับ การวิจัยของคุณพอลซักนะครับ นักประสาทวิทยาจากมหาวิทยาลัย Claremont Graduate University ครับ พบว่าสารเคมีในสมองที่มีชื่อว่าโดพามินนะครับ หรือสารแห่งความสุข มีผลต่อพฤติกรรมการใช้โซเชียลมีเดียครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีการกระตุ้นการได้รับข่าวสารใหม่ๆที่แตกต่างกันออกไปบนหน้าฟีดนั่นเองนะครับ และยังมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่มีผลไม่แพ้กันเลยครับ นั่นก็คือฮอร์โมนออกซิโทซิน หรือสารแห่งความรักที่จะหลั่งออกมาเวลาเราได้กดโพสต์ กดไลค์นะครับ หรือว่ากดแชร์เรื่องราวบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งผลการศึกษาของออกซิโทซินในเลือดนะครับ พบว่าผู้ทดสอบนะครับ 10 คนหลังจากใช้ Twitter เป็นระยะเวลา 10 นาทีครับ มีระดับการหลั่งสารแห่งความรักสูงขึ้น และสารแห่งความเครียดต่างๆก็ลดลงเช่นกัน เมื่อได้กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดคอมเมนต์ในโพสต์ที่เราสนใจและชื่นชอบนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเริ่มของเรื่องนี้กันก่อนนะครับ ทำไม คนถึงโพสต์บนโซเชียลมีเดีย อันนี้หมายถึงว่าตัวเราเองนะครับเพจต่างๆหรือว่าเพื่อนของเราทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมในการอยากจะโพสต์เรื่องราวบางอย่างลงไปในโซเชียลมีเดียครับคนจะโพสต์เรื่องราวของตัวเองบนโซเชียลมีเดียนะครับเช่นอัปเดตสถานะบน Facebook มีงานอะไรทำบ้างนะครับคบกับใครมีอะไรเกิดขึ้นในแต่ละวันบ้างนะครับหรือว่าการทวีตข้อความบน Twitter นะครับเพื่อพูดถึงเหตุการณ์ในสังคมที่เกิดขึ้นณปัจจุบันหรืออัปเดตเรื่องราวต่างๆเนี่ยให้กลุ่มเพื่อนที่เป็นเพื่อนที่เราไว้ใจเราสนิทได้รู้กันในโลกของ Twitter นะครับซึ่งเหตุผลหลักๆที่คนนะครับโพสต์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็คือดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นเรื่องที่2ครับปกปิดความไม่มั่นใจในตัวเองและเรื่องที่3ครับตอกย้ำตัวตนของตัวเองเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับการกระทำเชิงพฤติกรรมที่ทำให้คนเนี่ยโพสต์บนโซเชียลมีเดียกลับกลายเป็นพฤติกรรมที่ปกปิดเรื่องของความ negative ที่เกิดขึ้นนะครับในสมองทางความคิดต่างๆและช่วยเติมเต็มบางอย่างที่ทำให้คนที่โพสต์บนโซเชียลมีเดียเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับมีการแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมากขึ้นรวมถึงดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นความสนใจนั้นๆก็คือการกดไลค์กดแชร์นั่นเองครับตัวอย่างเช่นนะครับอุตสาหกรรมความงามและฟิตเนสมีแนวโน้มที่จะดึงดูดให้คนโพสต์ภาพเซลฟี่มากกว่าธุรกิจอื่นๆสาเหตุคืออะไรครับเพราะกลุ่มเป้าหมายจะแชร์ภาพเพื่อ present ไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับและดึงดูดให้คนสนใจในภาพลักษณ์เชิงบวกของตัวเองมากขึ้นมันไม่ได้ทำแค่เพื่อให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขและถ้าเกิดว่าอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียครับมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเรากำลังดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นไปด้วยว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบนี้เราสนใจทำพฤติกรรมแบบนี้มีใครชอบเรื่องแบบเดียวกับเราไหมและเราดูดีในสายตาคนอื่นหรือเปล่าอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ผมต้องบอกเลยครับว่ามันอยู่ในแก่นอยู่ในจิตสำนึกของคนส่วนมากที่เล่นโซเชียลมีเดียจริงๆครับดังนั้นครับเราควรนำแนวคิดมาวิเคราะห์นะครับการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมายบนโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างกลยุทธ์ให้พวกเขาเนี่ยเกิดการตอบรับกับพฤติกรรมที่ต้องการมากขึ้นครับจุดต่อมาครับเมื่อคนโพสต์เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่เมื่อโพสต์ลงโซเชียลมีเดียจะทำกันก็คือรอมาดูซิว่าคนจะมากดไลค์โพสต์ของเรามากน้อยแค่ไหนครับหรือว่าคนจะมากดแชร์มาแสดงความคิดเห็นกันมากน้อยแค่ไหนเลยเกิดเป็นคำถามต่อมาครับว่าทำไมคนถึงถูกใจบนโซเชียลมีเดียครับสังเกตไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยปุ่มกดไลค์หรือปุ่มกดหัวใจในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ใช่แค่การสร้างปฏิสัมพันธ์บนโซเชียลมีเดียอีกต่อไปแล้วครับแต่มันเป็นการเข้าสังคมในรูปแบบหนึ่งด้วยเช่นกันครับการวิจัยชี้ให้เห็นว่า 44% ของผู้ใช้ Facebook นะครับกดไลค์โพสต์ของเพื่อนอย่างน้อยวันละ 1 ครั้งครับและมีอีก 26% ที่กดไลค์หลายครั้งต่อวัน เพราะการกดถูกใจกดไลค์กด love เป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดในการบอกว่าเราเนี่ยชอบหรือเห็นด้วยกับคอนเทนต์นั้นๆนั่นเองครับ การกดถูกใจครับจึงสามารถสื่อถึงค่านิยมความถูกต้องและคุณค่าในสังคมครับจนกลายเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่ทรงพลังมากๆเลย เพราะถ้าเพจหรือโพสต์ของเราเนี่ยได้รับความนิยมได้ยอดกดไลค์จำนวนมาก ก็สามารถสร้างความน่าเชื่อถือและมูลค่าแบรนด์ให้สูงตามขึ้นไปด้วยครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านี่เป็น measurement สำคัญนะครับที่หลายๆเพจหลายๆสื่อนะครับต้องการอย่างมากเลยที่จะทำให้ยอดการกดไลค์กดแชร์ของเราเนี่ยพุ่งตรงเป็นจำนวนมากขึ้นไปสู่คนได้มากขึ้น เพราะนี่คือเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดียที่จะทำให้คนนะครับสามารถมองเห็นแบรนด์ได้มากขึ้นนั่นเองครับ หากตอนนี้แบรนด์ของคุณมีฐานแฟนคลับแล้วนะครับ ลองสร้างคอนเทนต์ที่เชื่อมต่อไปถึงเพื่อนของพวกเขาดูนะครับ การสร้างความมีส่วนร่วมจากความสัมพันธ์นี้นะครับ จะสามารถโน้มน้าวให้เราเนี่ยขยายกลุ่มเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ แล้วทำไมคนถึงกดแชร์บนโซเชียลมีเดียสิ่งนี้นะครับเป็นเหมือนกับปลายทางสำคัญเลยที่ถ้าหากว่าไลค์เนี่ยก็โอเคชอบในระดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่ากดแชร์ได้ด้วยเนี่ยนั่นหมายความว่าเขากำลังมีความคิดเห็นบางอย่าง หรือกำลังเห็นด้วยจริงๆ กับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในโพสต์นั้นๆนะครับ และการแชร์เองก็มีประสิทธิภาพมากกว่าไลค์หลายเท่าเลยทีเดียวครับ ซึ่งจากผลสำรวจนะครับของ CoSchedule พบว่าผู้คนเนี่ยมักจะกดแชร์จากเหตุผลดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกครับนั่นก็คือ 84% สนับสนุนคอนเทนต์ที่เขากำลังสนใจนั่นเองครับ 78% ต่อมาครับรักษาความสัมพันธ์กับกลุ่มเพื่อน เมื่อมีการแชร์แล้วก็จะมีการมาคอมเมนต์กันในกลุ่มเพื่อน ยิ่งถ้าเป็นเรื่องที่สนใจคล้ายๆกันนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าคนเนี่ยจะมาคอมเมนต์กันมากขึ้นครับ 69% ต่อมานะครับ สร้างส่วนร่วมทางสังคม อย่างที่ผมบอกไปครับ คนก็จะเข้ามาพูดคุยกันจากการแชร์โพสต์ที่มีความสอดคล้องความสนใจคล้ายๆกันนะครับ 68% ต่อมาครับ นิยามตัวตนของตัวเองว่า interest หรือว่าสนใจเรื่องประมาณนี้นะ เพลงหนังนะครับ ถ้าหากว่าเรามี pattern ในการแชร์แบบนี้ซ้ำๆเนี่ย คนก็จะรับรู้แล้วว่า อ๋อ ถ้านึกถึงบุคคลคนนี้ไลฟ์สไตล์ของเขาก็น่าจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขามีความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลมีเดียประมาณนี้นั่นเองครับ และสุดท้ายครับ 49% บอกต่อเรื่องราวกับคนอื่นนะครับ อาจจะเป็นข่าวสารบ้านเมืองก็ได้ที่เรากำลังสนใจ และอยากให้เพื่อนๆในโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยได้รับรู้เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันครับ และทาง Agora Pulse นะครับ ข้อมูลสนับสนุนอีกข้อหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือ เขายังสังเกตเห็นว่าประเภทของคอนเทนต์ที่คนนิยมแชร์มากที่สุดครับ คือคอนเทนต์เชิงการให้ข้อมูลหรือว่า information base นั่นเองนะครับและต่อมาก็คือคอนเทนต์ตลกๆครับหรือว่าคอนเทนต์ที่เป็นมีมนะครับที่ชวนให้เพื่อนเนี่ยมาสนุกตลกคอมเมนต์กันนะครับว่าโอ้เรื่องนี้เนี่ยเราก็เจอเหมือนกันนั่นเองและสุดท้ายครับก็คือคอนเทนต์แนวอบอุ่นหัวใจครับสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆเป็น positive นะครับในสังคมเนี่ยก็เป็นที่นิยมในการแชร์บอกต่อกันด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะแปลงข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยเป็นพฤติกรรมดังนี้ก็คือถ้าหากว่าเราสามารถสร้างเนื้อหาที่คนมีส่วนร่วมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับก็มีแนวโน้มว่าเราเนี่ยจะสามารถทำให้คนกดแชร์ได้มากขึ้นลองตั้งหลักแบบนี้ดูก็ได้ครับคอนเทนต์ที่เป็นการให้ข้อมูลยังไงก็มีประโยชน์มีประสิทธิภาพสูงสุดอยู่แล้วถ้าหากว่าเพจเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไรบางอย่างนะครับลองทำคอนเทนต์ที่มีข้อมูลลึกๆและย่อยง่ายส่งไปถึงคนที่เป็นผู้ติดตามของเราต่อมาครับลองใส่ความสนุกความสนุกสนานความเป็น entertain นะครับลองจับกระแสสังคมนะครับให้มันมีความบันเทิงมากขึ้นนะครับพูดอะไรที่คนในสังคมเนี่ยกำลังพูดกันมากขึ้นและปรับตัวตามนี่ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่เสิร์ฟในเรื่องของขาของความบันเทิงได้มากขึ้นและสุดท้ายครับบางครั้งเนี่ยทำแค่คอนเทนต์ที่อยู่แต่กับตัวเราอย่างเดียวครับก็อาจจะไม่พอลองมองหาภาพรวมๆของสังคมดูบ้างว่าทุกวันนี้สังคมเกิดอะไรขึ้นบ้างคนชอบเรื่องดราม่าชอบ story ที่มีเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจครับลองหยิบจับสิ่งเหล่านี้มาพูดในเพจของคุณด้วยเช่นกันนะครับและนี่ก็คือเกร็ดความรู้ที่มีประโยชน์สำหรับชาวครีเอเตอร์อย่างเรานะครับนักการตลาด Social Media Manager สามารถนำเรื่องพวกนี้ครับสถิติเหล่านี้ไปปรับใช้ได้ในเพจของคุณนะครับและผมเชื่อว่าคุณจะสามารถทำคอนเทนต์ได้ตรงจุดกับผู้ที่เป็นผู้ติดตามของเราได้มากขึ้นนะครับเมื่อเรารู้ทฤษฎีแล้วนะครับรู้พฤติกรรมของคนที่เป็นผู้ติดตามของเราแล้วครับหลักจิตวิทยาที่ผมกำลังพูดถึงในคลิปนี้ครับจะช่วยให้คุณเนี่ยเข้าใจ audience หรือว่าคนที่เป็นผู้ติดตามได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถเข้าใจในอารมณ์ทางความคิดวิธีการตัดสินใจรวมถึงความลึกซึ้งในการทำคอนเทนต์ที่เราจะเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในการทำแต่ละครั้งได้ยังไงเป็นกำลังใจให้ครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับทำคอนเทนต์ให้ตรงจุดเติบโตไปพร้อมๆกันกับ Media Sprint นะครับแล้วเจอกันครับ ฟังคลิปนี้จบแล้วถ้าหากชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Media Sprint แชร์ความรู้โซเชียลมีเดียที่ควรนำมาใช้ในธุรกิจของคุณและฝากติดตามทุกช่องทางของ Media Sprint ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok หรือจาก Podcast Player ทุกช่องทางเลยครับ